สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของคนที่เกิดปีมะเมีย ประจำเดือนตุลาคม 2564 ครับ สำหรับท่านที่เกิดในพุทธศักราช 2497 2509 2521 2533 2545 หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็บวกลบอีก 12 ปีครับ นับจากตรุษจีนของแต่ละปีนะครับ ชะตาชีวิตของคนที่เกิดปีมะเมียในช่วงเดือนตุลาคม ค่อนข้างดีครับ ดาวจันทรคติที่ลอยอยู่บนกลางท้องฟ้าส่องแสงมาหาคนที่เกิดปีมะเมีย ปรากฏพบดาวมงคลและดาวโชคลาภครับ ทำให้ชะตาชีวิตในเดือนนี้ของท่านจะพลิกฟื้น การงานในเดือนนี้ผลลัพธ์จะค่อนข้างดีครับ การค้าจะมีกำไรเพิ่ม จะมีงานจ้างเข้ามา ทำให้ในช่วงนี้ คนที่เกิดปีมะเมีย งานจะค่อนข้างมากครับ รายได้จะมีเข้ามาเสริม การงานค่อนข้างโดดเด่น สำหรับคนที่รับราชการหรือทำงานประจำ ในเดือนนี้ค่อนข้างดีครับ งานของท่านจะเริ่มผ่อนคลาย งานของท่านจะเข้าตาเจ้านายและเป็นที่สำคัญขององค์กร ท่านจะกลับมาโดดเด่นในองค์กรอีกครั้ง ในบางท่านจะมีการโยกย้าย จะมีการได้เลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ครับ สำหรับท่านที่ตกงานหรือว่างงานอยู่ งานของท่านจะมีเข้ามาครับ และท่านจะมีงานทำในช่วงเดือนตุลาคม งานจะดีมากๆเลยครับ โดยเฉพาะคนที่เกิดปีมะเมียที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2521 ครับ การเงินในเดือนนี้ค่อนข้างดีครับ เพราะดาวที่ส่องแสงมาหาตัวท่านคือดาวโชคลาภและดาวการเงิน เดือนนี้การเงินจะค่อนข้างคล่องตัว การเงินจะสะพัด มีโชคลาภ มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ได้เงินก้อนครับ ในบางท่านกำลังรอเงินก้อนใหญ่อยู่ ในเดือนตุลาคม มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จครับ มีเกณฑ์ได้รับมรดก มีเกณฑ์ขายที่ได้ การเงินจะดีมากๆครับ โดยเฉพาะ คนที่เกิดปีมะเมียที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2509 และพุทธศักราช 2533 ครับ เดือนตุลาคมนี้ความรักไม่ค่อยดีครับ ความรักค่อนข้างเงียบเหงา ความรักไม่โดดเด่น คนรักมีเกณฑ์เอาใจออกห่าง ดาวความรักในเดือนนี้ของคนที่เกิดปีมะเมียค่อนข้างอับแสงครับ ดังนั้นความรักจึงพึ่งพาไม่ได้เลย โดยเฉพาะคนที่เกิดปีมะเมียที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2533 ครับ สุขภาพในเดือนนี้ของคนที่เกิดปีมะเมียครับ นอกจากคนที่เกิดพ.ศ. 2533 แล้ว นอกนั้นร่างกายแข็งแรงดีครับ คนป่วยจะหายป่วยอาการจะดีขึ้น การเดินทางปลอดภัย ส่วนคนที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2533 ในเดือนนี้จะมีความกังวล และมีปัญหาเกี่ยวกับด้านความรัก จึงส่งผลต่อร่างกายและสุขภาพโดยตรงครับ ดังนั้นควรหาเวลาดูแลตัวเองให้เป็นพิเศษด้วย ด้านโชคลาภของคนที่เกิดปีมะเมียครับ ในเดือนนี้มีโชคลาภเกี่ยวกับด้านการเงิน มีโชคมาจากบุตรและบริวาร บุตรบริวารของท่านจะนำโชคมาให้ท่านครับ หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลข 78 ดาวจันทรคติที่ส่องแสงมาหาคนที่เกิดปีมะเมียในเดือนนี้ ปรากฏพบดาวโชคลาภและดาวมงคลครับ ส่งผลดีต่อด้านการเงิน มีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลใหญ่ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนครับ โดยเฉพาะคนที่เกิดปีมะเมียที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2509 ในเดือนนี้ชะตาชีวิตโดยรวมค่อนข้างดีครับ ยกเว้นด้านความรักนะครับ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับ คนที่เกิดปีมะเมียทุกท่าน ในเดือนตุลาคมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ